I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking out.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่วูฟทีมล่าสุดสนคว้าซานโชไปร่วมทีมหากคุนย่าย้ายออก ล่าสุดมีรายงานว่าวูฟแฮมตันเป็นสโมสรล่าสุดที่แสดงความสนใจคว้าตัวเจดอนซานโชปีกฟรีดอมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หากว่าเชลซีไม่ต้องการซื้อขาดซานโชโดยรายงานล่าสุดจากฟุตบอลทรานเฟอร์สื่อตรงสายตลาดนักเตะได้เผยว่าสถานการณ์ที่ยังไม่แน่นอนของเจดอนซานโชปีกฟรีดอมที่แม้แต่ตัวของซานโชก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะได้อยู่กับเชลซีต่อไปหรือไม่นะส่วนจะกลับไปที่แมนยูนั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นที่ต้อนรับทำให้ในตอนนี้สถานการณ์ของเจดอนซานโชยังไม่สามารถหาทางออกที่เหมาะสมสำหรับทุกฝ่ายได้เมื่อตัวนักเตะดูจะมีปัญหากับการเล่นให้กับทีมใหญ่นะครับแม้จะมีข่าวออกมาว่าตัวของซานโชอยากกลับไปเล่นที่เยอรมันแต่ค่าเหนื่อยมหาศาลของซานโชดูจะเป็นอุปสรรคในการย้ายกลับไปเล่นให้กับดอร์ทมุนด์โดยที่หลังจากตัวของซานโชย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงและรับค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ซานโชลงสนามในนามสีเสื้อปีศาจแดงไปแค่ แปดสิบสาม เกมรวมทุกรายการทำไปได้แค่ สิบสอง ประตูกับ หก แอสซิสต์เท่านั้นและถูกปล่อยยืมตัวถึง สอง ครั้งนะครับโดยครั้งล่าสุดเป็นการมาเล่นที่เชลซีพร้อมกับมีออปชั่นบังคับซื้อขาดในราคาเพียงแค่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งตัวของเจดอนซานโชก็มีผลงานกับเชลซียิงไปได้ สอง ประตูกับ หก แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบ เกมรวมทุกรายการนะครับทำให้มีข่าวว่าเชลซีจะส่งคืนแมนยูแล้วยอมจ่ายค่าปรับเป็นเงินจำนวน ห้า ล้านปอนด์เท่านั้นและล่าสุดทางด้านฟุตบอลทรานเฟอร์ได้รายงานว่าสโมสรวูฟแฮมตันสนใจคว้าตัวซานโชมาร่วมทีมหากว่าพวกเขาสามารถขายมาเทอุสคุนย่าออกจากทีมได้นะครับหลังจากที่ในตอนนี้มีหลายสโมสรใหญ่สนใจคว้าตัวคุนย่าไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และรวมไปถึงทีมปีศาจแดงด้วยนะครับที่มีข่าวว่าลูเบนอโมริมอยากได้ตัวมาเทอุสคุนย่าไปเสริมเกมลุกในฤดูกาลหน้าโดยที่ทีมปีศาจแดงอาจจะใช้เจดอนซานโชนะครับเป็นข้อเสนอในดีลคว้าตัวมาเทอุสคุนย่าได้โดยที่ทีมปีศาจแดงจะแนบซานโชบวกกับเงินอีกจำนวนหนึ่งให้กับวูฟแฮมตันได้พิจารณาจากสถานการณ์เวลานี้ทางด้านวูฟแฮมตันอยู่เหนือโซนตกชั้น เก้า แต้มนะครับกับอีก แปด เกมสุดท้ายในซีซั่นนี้ทำให้เชื่อว่าวูฟแฮมตันน่าจะอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าอย่างไรก็ตามต้องรอดูก่อนนะครับว่าเชลซีจะตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายก่อนว่าจะยอมจ่ายค่าปรับเงินจำนวน ห้า ล้านปอนด์เพื่อไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดซานโชไปร่วมทีมหรือไม่แล้วจากนั้นทีมปีศาจแดงก็จะได้สิทธิ์ในการขายเจดอนซานโชให้กับสโมสรอื่นต่อไป ดูแล้วก็ถือว่าซับซ้อนใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับการขายขาดเจดอนซานโชออกจากทีมให้ได้แบบถาวรแต่ถ้าสามารถแลกตัวกับมาเทอุสคุนย่าได้นะครับแล้วทีมปีศาจแดงก็เพิ่มเงินส่วนต่างให้กับวูฟแฮมตันแบบนี้ส่วนตัวแอดมินมองว่าก็น่าสนเหมือนกันนะครับเพราะว่ายังไงเสียซานโชก็น่าจะไม่อยากกลับแมนยูแล้วอีกอย่างก็มีข่าวออกมาเหมือนกันนะครับว่าทีมปีศาจแดงอยากได้ตัวมาเทอุสคุนย่าเข้ามาเสริมเกมลุกให้กับลูเบนอโมริม ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูเริ่มเจรจาคว้าตัวเดวิดไร้ค่าตัวล่าสุดทางด้านสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษได้รายงานว่าทีมซื้อขายของแมนยูได้เริ่มต้นเจรจากับตัวแทนของโจนาธานเดวิดกองหน้าของสโมสรลีลที่ตัวนักเตะจะหมดสัญญากับต้นสังกัดในเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะครับและจะทำให้สามารถเซ็นสัญญากับโจนาธานเดวิดเข้ามาร่วมทีมได้แบบฟรีเอเย่นหลังจากที่มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่าทีมปีศาจแดงกำลังมองหากองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทีมโดยทางด้านสกายสปอร์ตเผยว่านอกจากเป้าหมายหลักอย่างวิกเตอร์โอซิเมนกับวิกตอร์โยเคเลสแล้วนั้นในตอนนี้ทีมปีศาจแดงได้ส่งตัวแทนเริ่มต้นเจรจากับฝั่งตัวแทนของโจนาธานเดวิดกองหน้าจอมถล่มประตูของสโมสรลิวที่ตัวนักเตะปฏิเสธต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดและสัญญาฉบับเดิมก็จะหมดลงหลังจากจบฤดูกาลนี้เท่านั้นโดยหัวหอกวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ถือว่ามีผลงานที่โดดเด่นกับสโมสรลิวในลีกเอิงฝรั่งเศสมาหลายฤดูกาลแถมตัวของโจนาธานเดวิดเคยพาทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสมาได้หนึ่งสมัยในซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด และที่สำคัญผลงานส่วนตัวของดาวยิงทีมชาติแคนาดารายนี้ก็จัดว่ายอดเยี่ยมมาโดยตลอดลงเล่นไปแล้ว สองร้อยยี่สิบสอง นัดทำไปได้ หนึ่งร้อยเจ็ด ประตูกับ ยี่สิบเก้า แอสซิสต์รวมทุกรายการแต่จากการที่เจ้าตัวไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่จึงทำให้มีข่าวกับหลายสโมสรที่ต่างก็อยากเซ็นสัญญากับแข้งฟรีเอเย่นรายนี้ไปร่วมทีมและหนึ่งในนั้นก็มีทีมปีศาจแดงด้วยนะครับโดยทางด้านสกายสปอร์ตได้อ้างว่าทีมซื้อขายของแมนยูได้เริ่มต้นเจรจากับทีมงานของเดวิดเนื่องจากในตอนนี้ตัวนักเตะเหลือสัญญาไม่ถึงหกเดือนแล้วนะครับทำให้สามารถเจรจาย้ายทีมกับสโมสรใหม่ได้ทันทีตามกฎบอสแมนโดยคาดว่าตัวของโจนาธานเดวิดอยากได้ค่าเหนื่อยแปดล้านปอนด์ต่อปีนะครับหรือประมาณสัปดาห์ละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์และโบนัสค่าเซ็นสัญญาอีกสิบสองล้านปอนด์ด้วยจะว่าฟรีก็ไม่ฟรีซะทีเดียวนะครับเพราะว่ามีค่ากินเปล่าเซ็นสัญญาอีกสิบสองล้านปอนด์แต่ในส่วนของค่าเหนื่อยที่นักเตะเรียกร้องก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับทีมปีศาจแดงก็น่าจะพอจ่ายไหวนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรเหมาะหรือไม่ที่ทีมปีศาจแดงจะเดินหน้าเซ็นสัญญากับโจนาธานเดวิดเข้ามาเป็นกองหน้าคนใหม่อีกหนึ่งคนในช่วงซัมเมอร์นี้ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เน้นดาวรุ่ง แมนยูสนปีเอโตแนวรับดาวรุ่งฟิออเรติน่า ล่าสุดมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวให้ความสนใจคว้าตัวปีเอโตโคมุสโซแนวรับดาวรุ่งของฟิออเรติน่ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจากคอร์ทออฟไซด์สื่อสายตลาดนักเตะได้เผยเมื่อวันที่ ห้า เมษายน ว่าในตอนนี้เหล่าบรรดาแมวมองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ติดตามผลงานของปีเอโตโคมุสโซกองหลังดาวรุ่งของฟิออเรติน่ามาระยะหนึ่งแล้วและทีมปีศาจแดงอาจพิจารณาคว้าตัวกองหลังชาวอิตาลีรายนี้เข้ามาเป็นทางเลือกในระยะยาวในแนวรับของทีมในฤดูกาลหน้านะครับหลังจากที่ตัวของวิกตอร์ ลินเดเลิฟกับจอห์นนี่อีแวนจะหมดสัญญาออกจากทีมไปหลังจากจบฤดูกาลนี้เท่านั้นแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ทีมปีศาจแดงแค่ทีมเดียวนะครับที่สนใจอยากได้ตัวนักเตะโดยมีชื่อสโมสรอื่นๆเช่นนิวคาสเซิลเชลซีและรวมไปถึงอาร์เซนอลต่างก็กำลังจับตาดูพัฒนาการของกองหลังรายนี้อย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันหลังจากที่ตัวนักเตะมีฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจนะครับและรวมไปถึงทักษะการจ่ายบอลขึ้นหน้านะครับที่สามารถทำการบิวอัพจากแดนหลังได้โดยกองหลังชาวอิตาลีรายนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นนักเตะที่ตรงสเปคสำหรับแนวรับในวงการฟุตบอลสมัยใหม่ทั้งจากผลงานที่น่าประทับใจในเซเรียอาอิตาลีรวมถึงความแข็งแกร่งทางร่างกายและวิสัยทัศน์ในการเล่นโดยที่ตัวของโคมูโซลงเล่นให้กับฟิออเรติน่าไปแล้ว ยี่สิบหก นัดในฤดูกาลนี้และชื่อของกองหลังรายนี้เริ่มกลายเป็นหนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โดยถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับสำหรับโคมูโซ และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ หก เมษายนขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ